เวลาท่านขับรถลุยลำธารแบบนี้นะครับแล้วก็มีหินเนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องระวังมากที่สุดคือช่วงล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เล่นออฟโรดเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีกาดกันนะครับอย่างตรงนี้นะครับ ช่างภาพมาตรงนี้หน่อย แล้วก็นั่งย่อนะครับ เห็นไหมครับหิน
หิน นะ
เห็นไหมครับ
หินเนี่ยครับนะ เดี๋ยวผมเอาไม้มาชี้ให้ดู
เอาไม้มาแล้วเห็นไหมครับหินเนี่ยนะครับ
นี่ก้อนนี้นะ ถ้ามันสูงและแทงช่วงล่างเนี่ยตรงนี้ผมมีกันแคร้ง นะครับ มันจะแดมช่วงล่างไว้ป้องกันช่วงล่างไว้
นะครับ มันก็จะรู้สึกอุ่นใจเวลาคุณไปเจออย่างเงี้ยคุณไม่รู้หรอกล้อมันจะยุบลงไปหรือเปล่าถ้าล้อมันยุบนะครับอ่ะกล้องขึ้นมาข้างบนเมื่อยวะ ถ้าล้อมันยุบไปนะครับและเอียงไอหินก้อนเมื่อกี้นะครับมันอาจจะติดอกค้ำอกนะครับผ่านเกียร์ได้ไอผ่านท้องเครื่องได้แต่บางทีไปเจอ อ่างเกียร์ออโต้โอ้โหบอบบางเหลือเกินไปเจออะไรอีก ไปเจอลูกเกียร์ slow ซึ่งอยู่ตรง อกรถนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมจะขับไปนิดนึงนะ โอ้ย กล้องมาดูนี่มานั่งนี่ กล้องนั่งนี่นั่งเพะนั่งเพะ
นี่หินเห็นไหม ถ้ามันสูงกว่านี้นะมันจะไปโดนนี่ครับ เกียร์ slow
หินพวกนี้เราไม่รู้หรอก อันนี้ยังดีครับนะมันยังมีน้ำตื้นๆถ้ามันอยู่ในน้ำที่ระดับที่เรามองไม่เห็นเช่นมันจมอยู่ประมาณครึ่งล้อเนี่ยแล้วไปเจอหินอย่างเงี้ยนะครับ เรียบร้อยนะครับกำลังหน้าของมันยุบลงไปไปพักที่อ่างเกียร์พอดีอ่างเกียร์หลักนะครับไปโดนเกียร์ slow จบเกมเลยนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เหมือนรายการขายของ นะครับ Toyota revo เมื่อวะ Toyota revo เนี่ยนะครับผมก็ทำกัน มาสองส่วนการใต้เครื่อง อันนี้ส่วนใหญ่การใต้เครื่องเนี่ยโรงงานเขามีมาให้แล้วเป็นเหล็กอ่อนๆ 0.8 มิลลิเมตรถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ผมทำเป็น 2.8 มิลลิเมตรนะครับขายชิ้นแรกนี่ 4,500 นะครับ ไอชิ้นที่กันอกเกียร์เนี่ยนะครับ ชิ้นนี้นะครับซื้อเสริมได้ 4,500 นะครับจะกันลูกเกียร์หลักแล้วก็เกียร์ slow นะครับ ทำให้ไม่โดนอ่างเกียร์ไม่โดนเกียร์ slow เวลาลุยอย่างเงี้ยดูดิคุณคิดว่า ตื่นเต้นไหมเดี๋ยวดูนะฉากที่มันจะผ่านอ่ะผมยังตื่นเต้นเลยขนาดมีแล้วนะครับแต่ก็อุ่นใจขึ้นนี่ถ้าน้ำมันขึ้นมาประมาณสักครึ่งล้อเนี่ยเราจะไม่เห็นหินเลย นะครับบางจุด โดนเข้าไปโป๊กงานเข้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นละ 4,500 นี่เป็นรายการขายของพร้อมกับสาธิตตามธรรมชาตินะครับขายของครับจำเป็นต้องขายครับเอาไว้มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับรายการขายของนะครับนี่นะฮะผมขายเองผลิตเอง มีผู้ใหญ่ใจดีนะผู้ใหญ่ใจดีผลิตให้ผมนะครับผมเป็นคนช่วยออกแบบนะครับแล้วผมก็เป็นคนที่ออกแบบช่วงเกียร์ slow มาเนี่ยนะครับมีขายอยู่หนึ่งเดียวในประเทศไทยก็คือของผมเนี่ยยี่ห้อ Empower นะ Empower 4x4 อ่ะเดี๋ยวดูฉากนั้นต่อไป
เส้นทางหินหินแบบนี้นะครับ เชื่อว่าครับขับ 4x4 นี่ กลัวครับนะครับแม้แต่คนที่มีประสบการณ์ก็กลัวครับ กลัวอกแตกนะครับกลัวท้องแตกนะครับ จะเรียกว่าทางหินหินนะครับก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 4x4 ต้องรู้จักปกป้องตนเองนะครับถ้าอกแตกเมื่อไหร่โดนอ่างเกียร์เมื่อไหร่โดนเกียร์ slow พังเมื่อไหร่นะครับโอ้โหนะครับรถใหม่ๆก็ใหม่ๆเถอะครับระบบขับเคลื่อนหรือว่าเครื่องยนต์ไม่ได้เสียอะไรครับ แต่อ่างเกียร์ทะลุนะครับเกียร์ slow พัง โดนหินกระแทกแตกจบข่าวเลยครับผมออกป่าไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับนี่ขนาดรถบก.ยก2นิ้วนะยก2นิ้วนะครับก็ยังต้องขับด้วยความระมัดระวังเลยนะครับเพราะว่า บางครั้งบางจังหวะก็โดนไปโป๊ก2โป๊กก็มีนะครับ อย่างที่เรียนบอกครับถ้ามีน้ำเคลือบอยู่ประมาณครึ่งล้อเราจะไม่เห็นเลยนะครับว่าหินที่อยู่ ด้านใต้เนี่ย มีหรือไม่มีนะครับถ้าโดนเข้าไปนี่เรียกว่างานเข้า กินข้าวลิงเลยครับ
เส้นทางนะครับเราไม่ได้ว่ากะว่าจะลุยเรื่องลำธารแต่ว่าเวลานะครับ สถานที่ออฟโรดบางแห่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นต้องไปตัดลำธารนะครับของหมู่บ้านของอะไรต่างๆแล้วมันมีหินนะครับถ้าท่านไม่มีกาดพวกนี้นะครับ รับประกันว่าเส้นทางอย่างเงี้ยสมมติเนี่ยนะครับขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจำเป็นจะต้องบุกนะครับแล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับ คืออยู่ในภาวะจำเป็นนะครับบางทีบอกเฮ้ยไม่ไปไม่ได้ไปทางอื่นไม่ได้เหรอบางทีทางมันบีบ พวกนี้นะครับ มันไม่มีปัญหาสำหรับโฟร์วินนะครับยิ่งรถใหม่ๆไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือถ้าอกมันโล่ง นะครับเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ย จบแน่นอนนะครับล้อมันลงมาเรียบร้อยแล้วอกมันก็ค้ำอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราแดมนะครับก็คือป้องกันนะครับทั้งหน้าเครื่องเนี่ยครับส่วนนี้นะครับ เนี่ย ผมขับมาเนี่ยถามว่าขนาดผมมีผมยังตื่นเต้นเลยเนี่ยผมกลัวไอ้ก้อนนี้นะอย่างเงี้ย มันก็ต้องมาวางลายการขับบางทีนะมานี่ครับเลี้ยวมานี่ แล้วตัดขึ้นนี่แล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับมันถึงจะไปได้นะครับแล้วมันก็ไม่เจ็บอกประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอุปกรณ์ที่เรียกว่า กันแคร้งนะครับสำคัญนะครับชิ้นละ 4,500 นะครับซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับซื้อไปติดตั้งเองได้ให้ช่างแถวบ้านติดตั้งให้เท่าที่ผมถามดูที่กรุงเทพเขาส่งไป ก็200ค่าติดตั้งชิ้นหนึ่งนะครับถ้าชิ้นกลางก็200นะครับอาจจะแล้วแต่คุณก็ลองต่อรองดูเพราะมันขันน็อตนะครับไม่ต้องเจาะนะครับไม่ต้องเจาะแล้วมันก็ใช้ของเดิม นะครับน็อตรูน็อตเดิมใส่เข้าไปมีน็อตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ออกแบบมาเพื่องานลุยออฟโรดโดยเฉพาะบางคนบอกอุ้ยทางนี้ไปไม่ได้ไปได้ครับผมแต่ว่าอกเราจะต้อง ปลอดภัยนะครับแล้วมันก็ไม่มีคำว่าพังครับ ผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้นะครับผมออกแบบมาเพื่อให้ใส่อยู่ใน Toyota revo นะครับ revo รุ่นไหนก็ได้นะครับ รุ่นหน้าแรกจนมาถึงรุ่นหน้า 2020 ใส่ได้หมดนะครับแล้วก็เสมอ revo ก็คือตัว Fortuner ในรุ่นเดียวกันใส่ได้หมดน็อตตรงรุ่นนะครับ ทั้งในสปป.ลาวนะครับใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยซ้ายก็ใส่ได้เพราะผมส่งใส่ไปสปป.ลาวมาแล้วนะครับ revo ในพม่าก็ใส่ได้เพราะว่า โครงสร้างเดียวกันนะครับตอนนี้ผมก็ทำมาเฉพาะรุ่น revo กับ Fortuner เท่านั้นนะครับส่วนรุ่นอื่นๆยังไม่ได้ผลิตนะครับ ผลิตโดยการใช้เลเซอร์ตัดนะครับเลเซอร์ตัดขึ้นขอบพับรูป พ่นสี powder coat สีดำนะครับงานเนียนมากนะครับเพราะฉะนั้น สั่งซื้อมาได้นะครับ จัดส่งทั่วประเทศขนส่งนะครับเดี๋ยวนี้ขนส่งสบายคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ได้นะครับผมอยู่เชียงใหม่ผมก็ โอนเงินมาผมก็จัดส่งไปขนส่งส่งถึงบ้านถึงมือคุณเลยนะแม้แต่ในกรุงเทพมหานครนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ติดตั้งเองก็ได้นะแต่มันยากไงคุณต้องมุดเอาหัวเอาโขกเอาเข่าดันไขน็อตคุณไปร้านช่วงล่างก็เอาห้อยขึ้นนะครับแล้วก็ผมมีคลิปให้ด้วยนะครับว่าวิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะครับง่ายมากนะครับก็น็อต4ตัวเท่านั้นนะครับผม สนใจอย่าลืมนะครับอุดหนุนบก.กันครับผม อย่าลืมนะครับ ก็สั่งซื้อเข้ามานะครับอุดหนุนบก.นะครับผมนะครับยี่ห้อนี้ Empower 4x4 ครับผม อันนี้ไม้ค้ำยันนะครับไม่ใช่ไม้เท้านะครับยังดีอยู่นะแข้งขายังดีอยู่นะแต่กลัวลื่นนะครับกลัวเต้าภาษาเหนือกลัวเต้ากลัวล้ม โอเคนะครับบ๊ายบายครับ
บางท่านอาจบอกว่างั้นถ้าเจอหินก็ไม่ต้องไปสิครับแหมแล้วบางเส้นทางล่ะครับที่ท่านเดินทางไปในป่าแล้วมันมีลำน้ำซึ่งจะต้องข้ามนะครับ เราไม่รู้หรอกนะครับว่ามีหินอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครั้นจะเดินไปตรวจนะครับ มันก็บางทีก็อาจจะใช้เวลานะครับถ้าตรวจได้ยิ่งดีนะครับแต่บางจังหวะนะครับอาจจะไม่ใช่หินอาจจะเป็นดินนะครับดินแข็งๆแล้วลูดลงไปนะครับกระแทกเข้าไปโป๊กนะครับโอ้โหไปเจอดินปูดๆเรียกว่าหลังเต่าพอดีเนี่ยครับเรียกว่าล้อหน้าค่อมไปเสร็จนะครับเจอดินปูดๆตรงกลางพอดีนี่ งานเข้าเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับบก.ก็คิดอยู่ต้องนานนะครับจนมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็คิดว่าโอเคบก.มีไอเดียแบบนี้ก็เลยร่วมกันออกแบบนะครับแล้วก็ผลิตนะครับเราก็ต้องการเรียกว่าการ์ดกันเกียร์อ่างเกียร์หลักเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นอ่างแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะไปถึงเกียร์ slow นะครับ revo เองก็มีมาให้เขาเรียกว่าการ์ดกันผิวๆของเกียร์ slow มาให้แค่นั้นแหละครับนะครับก็ไม่ได้กันอะไรแบบ มากมายผมก็คิดดูว่าถ้ามันโดนเข้าไปปุ้งมันก็ยุบเหมือนกันนะครับก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่า Empower 4x4 ชื่อ Empower นี้ก็เป็นชื่อเก่าของเก่าแก่ของบก.มานานตั้งแต่สมัยอายุ 27 28 นู่นนะครับ ตอนนั้นเปิดบริษัท นะครับคอมพิวเตอร์เขียนซอฟต์แวร์ชื่อ Empower นะครับ แล้วก็มาเปิดบริษัทคอมพิวเตอร์อีกก็ร่วมกับเพื่อนก็ Empower นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ตอนนั้นรายการแข่งขันยิงปืนก็ตั้งชื่อเหมือนกันนะ Empower Shoot นะครับผมก็ไม่รู้ชอบชื่อยี่ห้อนี้อะไรกันนักกันหนาตอนนี้ก็เลยตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ว่า Empower 4x4 Empower แปลว่า เพิ่มพลังและอำนาจนะครับผมเห็นว่าความหมายมันดีนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ส่งเดี๋ยวนี้ส่งทางขนส่งง่ายนะครับส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไปขันน็อตอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ถ้าชิ้นอกก็ 4,500 นะครับขันน็อตอยู่4ตัวนะครับมีคลิปการติดตั้งให้เสร็จ ซื้อเสร็จนะครับส่งขนส่งท่านก็ไปหาร้านช่วงล่างแถวบ้านนะครับค่าติดที่ส่วนใหญ่เขาสั่งกันไปติดก็อยู่ประมาณ200 บาทนะครับอาจจะ300 บาทแล้วแต่ร้านค้านะครับท่านก็ลอง เอาไปให้ร้านค้านะครับติดตั้งดูนะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็บก.ภูมิใจนะครับมีอยู่ใน revo รุ่นนี้นะครับรุ่นแรกๆ revo อะไรถ้าเป็น revo นี้ได้หมดกับ Fortuner ถ้าเป็นโฉมเดียวกันเนี่ยได้หมดนะครับบล็อกเดียวกัน ในสปป.ลาวอะไรก็ใส่ได้นะครับพม่าก็ใส่ได้ถ้าเป็น revo เหมือนกันนะครับ สนับสนุนโดยกันแคร้งเกียร์หลักที่ยาวโอบลูกเกียร์ slow ผลิตจากเหล็กหนา 2.8 มิลลิเมตรตัดด้วยระบบเลเซอร์ขึ้นรูปพับขอบพ่นสีดำระบบ Powder Coat อย่างดีสนใจ Line ID @BMU5647Z.